ดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับช่องน้องหมิว มื้อนี้เราก็ก่อนเข้าซ้อมนะคะ มื้อนี้มากินข้าวกับพ่อกับแม่
ขณะนั่งรอ ส้มตำ
ตอนแรก
ไปถ่ายเร็วเร็วมันไล่ตา
ตอนแรก ตอนแรกพ่อวัดนัดบ่ายโมงเด้อค่ะ แต่ว่าบัด เอ๊ยบ่ายสองแต่ว่าบัดนี้เพิ่นเลื่อนเป็นบ่ายสามนะคะ
บ่ายสอง
ก็เลยมานั่งกินข้าวก่อนอยู่ค่ะโดมโดมอยู่หม้องพู้น
มีหยังมาเซอร์ไพรส์บ่ มีมีแนวมาเซอร์ไพรส์ผู้แหลมบ่มื้อนี้
มื้อนี้มีแนวไปเซอร์ไพรส์ปู่แหลมก็คือเบ็ดนั่นเอง
คุณย่างไปเบิ่งแม่ตำลูกคุณย่างไปเบิ่งแม่ตำบักหุ่ง
เดี๋ยวเราไปเบิ่งแม่ตำบักหุ่ง
ถ่ายโดนๆได้ด้วยลูกถ่ายโดนๆ
นี่ค่ะ สั่ง อันนี้มันตำหนูบ่แม่
แปดค่ะ
นี่ค่ะ ร้านนี้กินประจำนะคะแซ่บแรง
กระต่ายกระซางก็ได้
หมุนช้าๆพ่อพ่อแม่เพิ่นไล่ตา
หุ่นเบิ่งบรรยากาศ อืม
นั่นพาลูกไปเบิ่งอันนั้น
ใส่
ไปอะไรกันน่ะหมูยอหมูยอ
อย่าลูกดูล่ะ
อ่ะโอ้ย
น่ะไปเบิ่งกันนะไปรีวิวหมูยอกันน่ะให้แม่กันน่ะ
ไปแม่ถือไปเลย แม่
ย่างไป
ถือไปเลย
พูดมาในใน
อันนี้เป็น
อันนี้หมูฝอย
อันนี้อันนี้เป็นอาหารที่น้องหมิวเคยมากินแต่ตอนน้อยเด้
มันเป็นหวานๆแม่มากิน
ก็คือหมูหวานไหม
หมูหวาน
เขาเอิ้นว่าหมู
หมูฝอยเหรอ
เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะอิหยังเกาะหมูหยอง
หมูยอหมูหวาน
หมูหยอง
แต่มันบ่คือหมูยองปานใด มากินกับข้าวเหนียว
ครับ เออคือแต่นั้นคือเดี๋ยวไข่นี่เอาไปซื้อไว้นี่วะเออ
ไข่
อันนี้คือไข่
มันไม่ครับ
ตอนนี้กำลังรอส้มตำอยู่นะคะ แล้วก็ประมาณบ่ายสามเราสิเข้าซ้อมเต้น แล้วก็ช่วงประมาณสี่โมงแลงสิมีซ้อม ซ้อมรำเด้อค่ะ หรือบ่ซั้นก็มีรันสคริปต์นำ
อืมนั่นเด้
สิเปิดวงแล้วเด้อค่ะพ่อแม่นับ นับถอยหลังอีกสิบมื้อ
เอานี่มา
อันนี้หยังข้าวเกรียบ
ไปกินเป็นบ่เลย
กินเป็น นับถอยหลังอีกสิบมื้อก็เปิดฤดูกาลเด้อค่ะพ่อแม่
กลุ่มปิด
หึ
กลุ่มปิดร้อยยี่สิบเก้าบาท
แล้วก็มีกลุ่มปิดเด้อค่ะ บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเด้อค่ะ พ่อพ่อแม่ผู้ใดที่มาหน้างานบ่ได้เด้อค่ะ ซื้อ ซื้อบัตรได้เลยเด้อค่ะ เปิดวงอยู่ที่สนามกีฬากลางบ้านแพงเด้อค่ะ พ่อพ่อหรือว่าพ่อพ่อแม่แม่ผู้ใดว่างแป๊บหนึ่ง หรือว่าถ้าพ่อพ่อแม่ผู้ใดว่างเด้อค่ะก็มาให้กำลังใจหนูหน้าเวทีได้เด้อดีใจแรง
ทักทักเขาเพจเลย
ทักเข้าเพจได้เลยนะคะแล้วก็
ทั้งสองเพจ
ถ้ามีพ่อพ่อแม่ผู้ใดอยากสนุกสนับสนุนมาลัยลูกสาวเปิดวง
อืม
พ่อพ่อได้โพสต์ไว้บ่ เราได้โพสต์ไว้บ่ในเพจ
เปิดพ่อโพสต์ไว้อยู่
สามารถหรือว่าถ้าถ้าบ่เห็นก็ทักทักในเพจได้เลยเด้อค่ะ หรือว่าทักมาแชตส่วนตัวหนูได้เลย นี่ค่ะ ตอนนี้มาแล้ว
ไอ้ทำนั้นแท้
ส้มตำ
นี่ไง
ของโปรดค่ะ ตำทะเลกุ้งสด อันนี้กินประจำนะคะร้านนี้
มากินน้ำกันเด้อพ่อพ่อแม่แม่เด้
แซ่บแรงหนูมักกิน
อนี่
มากินนำกันค่ะมื้อนี้
กินเขาแล้วก็ดีเขาโดม
กินข้าว แต่ว่าบ่ค่อยอยากข้าวก็เลยกินตำบักหุ่งค่ะมื้อ นะคะ ตั้งไว้ก่อน